เป็นผักอีนูน
ครับ
โอ้โหเนี่ยผมเพิ่งเห็นเนี่ย
ครับมีหลายสายพันธุ์ครับ
สุดยอด เดี๋ยวขออนุญาตเด็ดตัวนี้
เออ ครับครับ
เฮียปลูกมานานเนี่ยครับเนี่ย
ผมปลูกมา2 ปีแล้วครับ
2 ปีโอ้ 2 ปีแค่นั้นเอง
ครับผม ครับ2 ปีครับ
เป็น
ปลูกเดือนที่5ก็ออกลูกเลยครับ
5 เดือน
ครับ
ก็ดูเป็นตัวอย่างนะครับขอสัมภาษณ์ถึงวิธีปลูกหน่อยครับเผื่อแบ่งเบาแบ่งปันความรู้กัน
ครับ ครับ
กับชาวบ้าน
ครับ
เริ่มต้นเราทำยังไงบ้าง
เริ่มต้นจริงๆแล้ว ผมปลูก เดิมทีผมปลูกเสาวรส ทีนี้ก็เลย เสาวรสช่วงนั้นมีปัญหา
ครับ
ก็เลยผมก็เลยรื้อออกหมดเลยแล้วก็ปลูกตัวนี้แทน
อืม
ครั้งแรกก็มี15เสานะครับผมปลูกตามเสานะฮะ
อืม
ปลูก 15 เสาครับผม
ทำเป็นเสา อันนี้เสาเหล็กเนาะ
เป็นเสาเหล็กครับแต่ตอนให้มันขึ้นผมใช้ ค้างไม้ไผ่ฮะ
ขังไม้ไผ่น้ำก่อน
ใช้ค้างไม้ไผ่น้ำก่อน ครับเนี่ยลูกกำลังจะออก
อ๋อ
มีลายสายพันธุ์ห้อย
อันนี้พัน
อันนี้พันธุ์ถ้าลูกใหญ่มันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ
กลมๆเนาะ
กลมๆฮะบ่งดี
ก็แบ่งเป็นซี่ๆกลมๆอันนี้2
ครับผมอันนี้เป็น
ปีเอง
2 ปีครับ2 ปี ผมเก็บลูกช่วงหน้านี้
ผมดูแล้วก็ทำค้างเหมือนกับค้างฟักแฟงอะไรธรรมดาเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ นี่ลูก
อืม
ครับ ครับ การปลูกรอบนี้ที่โอ๊ปปลูกแบบง่ายๆก็คือเอารากมันมาฝัง
อ๋อเอารากมันมา
เอารากมันมาฝังนะผมได้มาจากเขาสวายครับเห็นไหมฮะนี่2 ปีใหญ่มากรากมันใหญ่
อ๋อนี่เข้าแขนนี่
ครับ <laughs> ครับ
ท่านผู้ชม ใหญ่จริงๆเลย
ครับเนี่ยลูกใหญ่ๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวเอาให้ท่านดูพอดีอันนี้มันเลยเวลาที่จะเก็บแล้ว
อันนี้ก็ถือว่า อันนี้มันทำพันธุ์ได้นะ
ผมก็เลยเอาไว้ทำพันธุ์ฮะ
โอ้
เอาไว้ทำพันธุ์ครับ
อันนี้ใหญ่
ลูกใหญ่ครับลูกใหญ่ อันนี้ประมาณสัก8-9 ลูกโลฮะ
อืม
รสชาติแต่รสชาติมันเหมือนกันครับครับ
ลองเคี้ยวให้ดู
เนี่ยผมทานดิบ ทีแรกผมไม่รู้หรอกว่ามันทานดิบได้ปรากฏว่าไอ้ลูกค้าบอกมาถึงเขามาชมสวนเสร็จเขาเด็ดดูเด็ด
จิ้มน้ำพริกดิบๆได้เลยนะ
ชิมเลย ครับผม
น้ำพริกปลาทูเราเนี่ย
อร่อยมากครับ
ครับโอ
เห็นไหม้ ของผมเนื้อจะหนา นะฮะมันจะออก
ผมลองชิมเมื่อสักครู่นี้ก็ ออก
รสชาติออกไงครับ
ฝาดๆขมๆนิดๆแล้วก็อมหวาน
ฝาดๆขมๆแล้วก็หวาน ครับผมเพิ่งรู้สรรพคุณของมัน
อ๋อสรรพคุณด้วย
บำรุงตับดีมากครับ
บำรุงตับ
บำรุงตับครับแล้วก็บำรุงเลือดสตรีหลังคลอดอ่ะ
อืม
ส่วนใหญ่เขาเอาไปต้มมันจิ้มน้ำพริกครับอาจารย์
อืม เดี๋ยวหยุดแค่นี้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ขอความอนุเคราะห์จากเฮียโอะนะครับ
ครับ
ท่านช่วยอธิบายเรื่องการเทคนิคการปลูกนิดนึงเอาเป็นพอเข้าใจนะครับไม่เน้นลึก
ครับผมครับ
ครับแป๊บหนึ่งสัก 2-3 นาที
ครับผม วิธีชำนะครับก็คือผมก็ชำที่สำคัญเรื่องดินฮะเรื่องดิน
อ๋อ
ดินก็คือผมจะผสม
แบบ
ทรายนะครับ
ทรายเหรอ
ทราย ทราย ส่วนหนึ่งแกลบดำส่วนหนึ่งแล้วก็ขุยมะพร้าวส่วนหนึ่ง ขุยมะพร้าว
ทรายแกลบดำ
ครับ
แล้วก็ขุยมะพร้าว
ทรายก็คือทรายตัวนี้ทรายขาวๆ
ดินทราย ดินทรายนี่นะฮะ
ครับผมทรายก็คือทรายที่ผสมปูนนะฮะ
ครับ
แต่ต้องเป็นทรายน้ำมูลนะฮะเพราะว่ามันถ้าเป็นทรายทะเลมันไม่ได้มันเค็มครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับผม
ได้น้ำมูลเรา
ครับกิ่งก็เราก็เลือกกิ่งประมาณนี้จะติดดีครับเพราะว่าเฮียโอทำมาหลายอย่างมากกิ่งแบบนี้ก็ใหญ่ไป
ครับ
ถ้ากิ่งขนาดนี้กำลังดีครับ
ออกเขียวๆนิดหนึ่ง
ใช่ครับ การชำด้วยกิ่งเนี่ยส่วนใหญ่ไม่กลายพันธุ์มันตรงตามปกเลยครับ
อ๋อ คือได้เหมือนพันธุ์แม่มัน
ใช่กับเหมือนพันธุ์แม่มัน
ถ้าเราปลูกด้วยเมล็ดเนี่ยมันจะ
เขาบอกว่ามันจะกลายพันธุ์แต่เฮียโอยังไม่เคยทำเลยครับ
กลายพันธุ์
แล้วอีกรูปแบบหนึ่งเฮียโอก็ทำด้วยการ ทำ เชิญทางนี้ครับ อันนี้เป็น ควบแน่นครับ
อ๋อควบแน่น
ครับควบแน่น อันนี้ก็ใส่ทรายเหมือนกันครับ
ก็คือเอา
ครับ ก็เอาแก้ว
แก้วกาแฟมา
เอาแก้วมาแล้วก็ผสมดินพอหมาดๆครับผสมดินพอหมาดๆแล้วก็
ก็เป็นชั้นๆนี่คือดินทราย
อ๋อชั้นๆผมเนื่องจากว่า
อ๋อ
ข้างล่างผมจะใส่เหมือนคล้ายๆพีทมอสนะฮะ
อืม
เพื่อมันมีอาหารนิดหนึ่งพอมันเดินทางไปถึงตรงนี้มันก็จะได้ดูดอาหารได้
ครับครับ
จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนถุงแล้วหลังจากนี้พอมันออกยอดนะฮะพอออกยอดผมก็เจาะรูแล้วเอาถุงออก
รอดู
แล้วก็จะได้รดน้ำได้มันจะมีรูระบาย
อันนี้ใช้เวลากี่วัน
อันนี้ใช้เวลา1 อาทิตย์
ออกราก
อาทิตย์กว่าๆก็ ออกใบหลังจากนั้นก็
อืม
ที่เหตุผลที่ใส่แก้วเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะได้มองรากเห็น
อ๋อ
ถ้ารากมันออกมาขาวๆก็เราก็ยังไม่ขยับถ้าออกมาสีน้ำตาลเราก็สามารถส่งไปได้ครับ
อันนี้เขาเรียกควบแน่นเนาะ
ควบแน่นครับผมควบแน่นวิธีนี้ทำให้รากแข็งแรง
ต้องปิดถุงพลาสติกข้างบน
ครับผมครับครับ
เออก็เป็น
อ๋อตัวนี้ผมเอาเง่ามัน มาทำครับ
อืม
เง่านะฮะ แต่แบบนี้อีกแบบหนึ่งก็คือเราทำแบบตอนฮะ
เอามา อ๋อตอนจากนั่นเลย
ก็ใช่ครับก็คือเหมือนเราทำกิ่งชำเนี่ย
อืม
แต่ว่าเฮียโอ๊คผสมขุยมะพร้าว
ครับ
หมาดๆก็มัดเอาอย่างนี้คอยดูถ้ารากมันเดินเห็นรากปุ๊บค่อยแก้มาใส่ถุงดำอีกทีค่อยมาเลี้ยงอีกที
อ๋อ
ครับผมครับ
ครับผมครับ
ครับ
อันนี้ก็ใช้เวลาเท่าไหร่ กี่วัน
อันนี้ใช้เวลาอันนี้ ไอตัวนี้ เดือนครึ่งแหละครับ
อ๋
เดือนครึ่งนะครับ แต่ทีนี้การจัดส่งผมจะขอเวลาอีกประมาณสัก อีกอาทิตย์หนึ่งถึงจะจัดส่งได้เพราะว่าถ้าต้นพันธุ์รากไม่เดิน การจัดส่งเนี่ยมันจะกระเทือนครับอาจารย์
อ๋อ
ครับ
มันรากมัน อ่อนแอเนาะ
ครับได้อ่อนแอทีนี้การขนส่งมันไม่เหมือนเราอย่างวันนี้ที่ผมปล่อยให้อาจารย์ไปก็คืออาจารย์ขึ้นรถเองดูแลเองอย่างเงี้ยเราก็ต้อง ครับ ตัวนี้คือ อันนี้ขุดมาต้นตอใหญ่เลย ตอใหญ่ตัวนี้ เปอร์เซ็นต์รอดแน่นอนแล้วก็มันจะทนมากเพราะว่าอันนี้คือตัวโคนมันเลย โคนนะครับ
คือมันมีเง่าอยู่แล้ว
ครับมีเง่าอยู่แล้วครับ ใหญ่มาก อันนี้ผม ตอนนั้นที่น้องแอดมินเขาส่งไปอ่ะตอนนั้น1 อาทิตย์เนาะ ยอดมันพึ่งแค่นี้เอง
อ๋อ
ครับ
นี่แป๊บเดียวเอง
ครับผม อันนี้ประมูลพิเศษนะครับอาจารย์ท่านมาสนใจมารับไปดูแลเอง
ขอบคุณมาก
ครับผมครับ
เป็นวิทยาทานนะครับ
ประมูล ครับผมครับ
ผมก็ไม่ได้อะไร
แต่ตัวนี้รอดแน่นอนครับแล้วก็ ลูกของมันก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเอาให้อาจารย์ดูอาจารย์อยู่ตรงนั้นเลยครับ เพราะว่าผมตามไปดูเขาเห็นแล้วก็ ไหว้วานมาที่หัวนาผมเองฮะเนี่ยลูกมัน
อ๋อนี่ลูก
ครับนี่คือต้นตอครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่มีเพี้ยนแน่นอนครับ ลูกมันออกแบบนี้อันนี้ผมรับรองได้เลยไม่เกิน5 เดือน ออกลูกครับ ครับใบจานก็เอาไปใส่ค้างตามที่ ตัวอย่างเนี่ยฮะ
นี่ก็ เราก็ทำดิน นุนแบบนี้
ครับเวลาไปปลูกก็ปลูกที่สูงนิดนึงแล้วเวลาขุดหลุมก็อยากจะให้ขุดหลุมประมาณเนี้ยแล้วให้มันโผล่มาแบบนี้เลย
อ๋อ
เท่ากับดินอาจารย์ขนาดไหนก็ ให้มันเท่าตัวนี้
ครับ
เท่าตัวนี้ไม่ให้ต่ำกว่าสูงกว่า
อ๋อให้มันโผล่อย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับ นี่คือ โคตรของมัน
ครับ ร้อนเดี๋ยวพี่ถามนิดหนึ่งไอ้ อันนี้วิธีการเพาะเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เห็นแต้มอะไร
อันนี้ เป็นชำกิ่งครับ
ลองยกอันนี้ครับ คุยเลย
เนี่ยครับ
ชำเนาะ
อันนี้ควบแน่นครับ
ที่ ควบแน่น
ใช่อันนี้เป็นกิ่ง
ก็ใช้เห็นใช้เยอะ
อ๋อ ปูนแดง จะเป็นปูนแดงครับสมานแผล
อ๋อปูนแดง ตรงนี้เป็นปูนแดง
กันเน่าครับ
อ๋อกันเน่า
ส่วนมากแผล
ฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อด้วย แล้วก็ เหมือนยาแดงเขาอะครับ
อืม อันนี้ก็ กี่วันครับเนี่ยถึงจะได้
อ่ อันนี้ก็อย่างต่ำก็1 เดือนฮะ
ครับ
รากออก อันนี้ล่อรากครับ มันจะล่อราก
แล้วก็คนที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ก็ได้มีเวลามาช่วยทำ
อืม
ไอ้เฮียโอเนาะก็ได้รายได้พิเศษไป
ใช่
นอกจากทำนาด้วยไหม
อ่าครับ ครอบครัวทำนา
อ๋อ ทำนาเนาะ ก็ดีเนาะ งาน เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้ได้ครับท่านผู้ชม ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ก็นอกจาก ผลผลิตดีๆแล้วก็ยังมีพิเศษก็คือ แมลงศัตรูพืชนะครับ แมลงเนาะอันนี้พี่โอครับอันนี้คืออะไรมันเนี่ยที่นี่
ครับ ครับ อันนี้คือไข่ผีเสื้อครับ
อ๋อ
ไข่ผีเสื้อมันชอบมาไข่ตามมือของผักสาบมือของผักสาบคือตัวนี้ที่มันไปเกาะจับนะฮะ
มันจะมอง
ครับ
ตอนนี้ สีเหลืองเนาะ
สีเหลืองครับไข่
โอ้
อันนี้พอมันฟัก มาเป็นตัวหนอน
ครับ
แล้วมันก็จะกินใบนี้เลย
กินตัวนี้เลย
พอฟักครับผมมันชอบอยู่กันเป็นกลุ่มนะฮะเห็นไหมฮะเนี่ย
อ๋อ
นี่สองใบ
สองใบ
อันนี้ ผมจะไม่ทำลายนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลองถ่ายว่าวงจรของมันเป็นยังไงครับ
อ๋อ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเลย
ใช่ครับผมคิดว่าคาดว่าน่าจะไข่เมื่อวานนะฮะ
อ๋อ
ผมเพิ่งเห็นเมื่อเช้าเห็นเมื่อกี้นี่ที่อาจารย์มานะครับ
แต่มันชอบต้นอีนูนเนาะ
พวกนี้เป็นอินูนเป็นอาหารอันโอชะของเขาเลยนะครับ
อ๋อ
ครับมันเป็นธรรมชาติครับเป็นหนอนผีเสื้อ
อืม
ตัวมันส่วนใหญ่ก็จะเห็นแต่ตัวดำแดงตัวดำตัวแดงสีเหลืองนะฮะพวกนี้
ครับครับ
ครับธรรมชาติของมัน
นี่นะครับ
ก็คือ
ป้องกันยังไงเนี่ย
เท่ากับว่า มันให้แหล่งอาหาร ของลูกมันพอฟักออกมาเป็นตัวหนอนปุ๊บตัวหนอนก็จะกิน
อ๋อ
ผักอีนูนเนี่ย
อ๋อ
ผักอีนูนถึงว่าอาจจะเป็นยา
ครับ
การป้องกันก็คือเลี้ยงมดแดงครับ
อ๋อ
ครับเฮียโอเลี้ยงมดแดงครับ
เลี้ยงง่ายๆเลย
ครับผมเลี้ยงมดแดงนี่รังมดแดง
ครับครับ
อยู่แถวนี้เดี๋ยวตรงไหนเนาะรังมดแดง รังมดแดงอยู่แถวนี้นะฮะ
แมลงกำจัดได้
ใช่ครับผมเลี้ยงมดแดงนะฮะ
ครับ
ครับ
อ๋อ
มดแดงกับนี่เนี่ยมดแดงเห็นไหมเนี่ยมดแดงครับเนี่ยเลี้ยงมดแดง
อ๋อนี่ นี่นะพี่โอ
มดแดงคือตัวช่วยนะฮะคือตัวช่วย
ถ้ามันมีหนอนก็ใช้มดแดง
ครับผม
โอ้
หลายๆสวนที่ปลูกทิ้งไว้แล้วไม่ได้ดูแล้วก็ไม่มีมดแดง
อืม
มันก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะปลูกไม่รอดเพราะอะไรมันโดนตัวนี้แหละฮะ
ครับครับ
ศัตรูของมันอีกตัวก็คือด้วงกวางฮะ
อ๋อ
ครับ
ด้วงก็
ที่เขมรบ้านเราเรียกกันแจตัวนั้นนะครับผมกันแจที่มันมีเขามีสแนเนี่ย
เจ อืม
ยอดมัน
โอ้
เป็นอาหารอันโอชะเลย
อืมอืมอืม
นอกจากเป็นอาหารคนแล้วเป็นอาหาร
ใช้มดแดงในการกำจัด
ใช่ครับ
โอ้น่าชื่นใจมาก
ครับ
สุดยอดเลย อืม พิกัด
บ้านทำนบครับ
บ้านทำนบ
ครับ
บ้านทำนบตำบลเทนมีนะ
ตำบลเซนมีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ